ในขณะที่ปริมาณน้ำจากทางภาคเหนือยังคงไหลลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ฝนพายุในช่วงนี้ก็เข้าด้วยอะค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะทางด้านของประชาชนค่ะเท่าที่เห็นนะคะก็เริ่มมีการซื้อของเพื่อกักตุนสินค้ากันแล้วตามร้านสะดวกซื้อต่างๆก็
ยังมีเด็กหญิงคนหนึ่ง
พาคุณผู้ชมไปย้อนความเทศกาลสงกรานต์และวิธีการ
ถึงแม้เราจะเป็นสถานีเล็กๆนะครับ แต่ว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลแห่งเกียรติยศและศักดิ์ศรี เพราะอะไร เพราะว่าเราสามารถที่จะสื่อหรือเปลี่ยนแปลงสังคมชุมชนท้องถิ่นของเรา ให้นำมาสู่ความก้าวหน้านำมาสู่ความพัฒนาที่เข้มแข็งและยั่งยืนได้
นักข่าวท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็คือคนที่ทำหน้าที่ในการถ่ายทอดเรื่องราวของคนที่อยู่ในแต่ละท้องถิ่นนั้นออกไปสู่สาธารณะ เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องภาคภูมิใจนะครับว่า ท้องถิ่นของท่านนั้นเนี่ยนะครับคนที่รู้เรื่องราวดีที่สุดก็คือตัวท่านนั่นเองครับ
นักข่าวท้องถิ่นหรือว่าสื่อท้องถิ่นยังจะต้องทำหน้าที่เพิ่มมากขึ้นในยุคนี้ก็คือการเชื่อมโยงประเด็นจากท้องถิ่นไปยังอีกท้องถิ่นหนึ่งหรือว่าไปยังที่ส่วนกลาง เพื่อให้ส่วนกลางมีปฏิกิริยากลับมา ซึ่งหมายถึงแนวนโยบายในการแก้ปัญหาหรือการส่งเสริมอะไรให้มันเกิดความสุขขึ้นในท้องถิ่นนั้นมากขึ้นครับ
เราอย่าเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเราในท้องถิ่นเราเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดา ถ้าเราเห็นว่ามันเป็นเรื่องแปลกใหม่ตลอดเวลาและคิดสร้างสรรค์ใหม่ตลอดเวลากล้องตัวเดียวครับก็สามารถทำข่าวที่ดีได้ไม่จำเป็นต้องกล้อง2 ล้านบาทกล้องไม่กี่พันบาทก็สามารถผลิตข่าวที่ออกระดับประเทศได้ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมแบงค์ธนบันยงหัวหลีนะครับจากบริษัทแสนสุขวิชั่นจำกัดหรือ SVTV จังหวัดชลบุรีนั่นเองครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเกาะติดนะฮะเรื่องราวที่พุ่งเป้าตรงมาถึงพวกเราชาวเคเบิลทีวีนะครับกับการประกวดรางวัลสื่อเคเบิลสร้างสุขหรือสื่อสร้างสุขนั่นเองครับ หลายคนอาจจะคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับสำหรับการประกวดนี้เพราะว่ามีการประกวดมาแล้วถึง 2 ปีด้วยกันครับและมีผลงานที่เป็นที่ชื่นชมผ่านตากรรมการมากว่า 10 รางวัลแล้วครับ
ความร่วมมือของสมาคมเคเบิลทีวีร่วมกับทางสสส.จุดมุ่งหมายในการที่จะให้รางวัลนี้เนี่ยนะครับ อันที่หนึ่งก็คือเป็นการพัฒนาฝีมือ นะฮะของคนที่ทำข่าว นะเป็นเวทีหนึ่งในการแลกเปลี่ยนนะความรู้ทักษะนะครับ ว่าในแต่ละแห่งนั้นเนี่ยเขาทำประเด็นอะไรบ้าง ตรงไหนเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจในแต่ละท้องถิ่นนะฮะ ของใครทำงานได้ดีทำไมถึงได้รับรางวัลนะประการที่2เนี่ยนะครับก็เป็นการนำเสนอเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยในแต่ละท้องถิ่นนั้นก่อให้บุคคลที่อยู่ในสังคมนั้นเกิดความเป็นสุขขึ้นมาหลังจากที่ได้รับข่าวสารตรงนี้ขึ้นไป
ต้องขอบอกว่านะครับในฐานะนักข่าวท้องถิ่นหรือว่าภูธรครับปลาบปลื้มมากที่ยังมีคนให้ความสำคัญกับการทำหน้าที่ของพวกเรานะฮะแล้วก็ยังให้โอกาสครับในการพัฒนาตนเองและศักยภาพการทำงาน ซึ่งที่ผ่านมามีผลงานหลายชิ้นเลยครับที่แสดงออกถึงความตั้งใจของพวกเราในการทำข่าว ด้วยความรับผิดชอบต่อสังคม และมีผลงานในการสร้างสุขภาวะให้กับท้องถิ่น ซึ่งมีพลังอย่างน่าทึ่งนะฮะลองดูผลงานของพวกเราที่เข้าตากรรมการกันครับ
จากนักแข่งมอเตอร์ไซค์ฝีมือระดับพระกาฬฉายาทีมซาไก่ที่นักซิ่งแถวภาคกลางจะรู้จักกันดีเมื่อ 10 ปีก่อน อนันต์ศรีเมืองหรือเงาะชายหนุ่มวัย 38 ปี ผมยาวหนวดเครารุงรังท่าทางและเด็กผู้นี้
คนเงาะเนี่ยนะฮะก็เป็น
สามารถพลิกชีวิต
สารคดีเชิงข่าวที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะฮะ เนื่องจากว่าเป็นเรื่องของจิตอาสาของคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับที่อุทิศชีวิตให้กับเด็กนะโดยใช้กีฬาจักรยานเนี่ยเป็นตัวเชื่อม
จังหวัดสมุทรสาครเป็นจังหวัดที่ประกอบอาชีพประมงเป็นหลัก และต้องมีการขนส่งสัตว์น้ำอาหารทะเลเป็นประจำ ทำให้มีน้ำเมือกปลารั่วไหลลงสู่พื้นถนน เกิดความลื่น
ผมว่า
เป็นปัญหาสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนมาเป็นเวลานาน
สารคดีเชิงข่าวชิ้นนั้นเป็นชิ้นที่มีมุมมอง การถ่ายทำอยู่ในระดับที่ถือว่าดีครับเป็นชิ้นที่ผมจำได้ครับ
ข่าวแบบนี้แหละครับถึงแม้จะเริ่มต้นจากปัญหาแต่สุดท้ายตอนจบมันก็เต็มไปด้วยความสุขเป็นข่าวที่จะให้กำลังใจกับสังคมเป็นข่าวที่จะสร้างมาตรฐานใหม่ๆให้กับสังคมและนี่คือบทบาทที่ดีอย่างหนึ่งครับของสื่อสร้างสุขครับ
รายการ ที่ชนะเลิศนะครับไม่เป็นรายการข่าวหรือสารคดีเชิงข่าวก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็คือ จะมี ความสมบูรณ์ของทั้งวิธีในการนำเสนอการถ่ายภาพนะการเล่าเรื่องนะความครบถ้วนของ ข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะจะค่อนข้างจะมีความครบความจริงแล้วไม่ได้ 100% นะครับ บางเรื่องอาจจะเป็น 80% อะไรต่างๆแต่ว่าเมื่อดูโดยภาพรวมของงานทั้งหมด ที่มีการประกวดในแต่ละครั้งเนี่ยปรากฏว่าเด่นที่สุดเลยทำนองนี้นะครับก็จะเป็นไปตามนั้น
ผลงานที่มีคุณค่าและช่วยสร้างสรรค์สร้างสุขให้กับท้องถิ่นบ้านเรานะครับก็คือเป้าหมายการทำหน้าที่ของชาวเคเบิลทีวีทั่วประเทศครับและรางวัลที่ได้รับก็คือความภาคภูมิใจและแรงบันดาลใจให้กับพวกเราอย่างยิ่งครับ
รู้สึกดีใจนะครับแล้วรู้สึกปลาบปลื้มใจนะครับแทนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเคเบิลทีวีทุกท่านนะฮะที่ ร่วมกันทำงานแล้วก็ถึงแม้ผลงานของผมจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลนะครับก็เป็นโครงการที่ดีนะครับที่ทางสสส.แล้วก็สมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทยนะครับร่วมกันจัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ให้คนเคเบิลทีวีนะฮะได้ทำรายการดีๆนะครับเพื่อที่จะ ส่งกันไปเข้าประกวดนะครับก็ถือเป็นการพัฒนาตนเองพัฒนาองค์กรนะครับเพื่อจะให้ได้รับรางวัลนี้ขึ้นมาครับสื่อสร้างสุขก็คือเป็นสื่อที่ดูแล้วมีความสุขถึงไม่ต้องมีความสุขขณะชมก็ได้นะฮะตอนชมอาจจะมีความทุกข์ก็ได้แต่ว่าชมเสร็จแล้วเนี่ยคุณต้องมีความสุข นะฮะเราต้องเข้าถึงผู้ชมให้มากที่สุดนะครับแล้วสื่อของคุณนะครับก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคนบางกลุ่มบางคนได้นะครับ
ความหมายของสุขภาวะนั้นเนี่ยนะคิดแบบง่ายๆกันละกันนะครับก็คือภาวะที่เป็นสุข นะซึ่งประกอบไปด้วย ร่างกาย นะประกอบไปด้วยจิตใจประกอบไปด้วยสิ่งแวดล้อมและสังคมและก็ ในเรื่องของสติปัญญานะครับของคนที่อยู่ใน ท้องถิ่นนั้นๆหรือสังคมนั้นๆนั่นเอง
ผมเชื่อว่าพลังและศักยภาพของนักข่าวท้องถิ่นล้วนมีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมครับเพราะถ้าหากว่าไม่มีใครรักในอาชีพของตัวเองคงไม่ฝ่าฟันอดทนทำงานจนถึงทุกวันนี้ครับ ตอนนี้ถึงเวลาปลุกเร้าเติมไฟในการทำงานเพื่อให้เกิดผลเปลี่ยนเป็นสังคมสร้างสุขได้ด้วยมือของพวกเราครับ ในการประกวดครั้งต่อไปนะครับเพื่อนๆนักข่าวอย่าลืมส่งผลงานจริงๆกันเข้ามานะครับแล้วมาพูดคุยกันว่าผลงานของพวกเราสร้างสภาวะความสุขให้กับสังคมได้เพียงใดครับ และนั่นคือพลังของนักข่าวท้องถิ่นที่จะพลิกสร้างสังคมใหม่ของเราให้ดีกว่าเดิมส่งผลงานกันเข้ามาเยอะๆนะครับสวัสดีครับ